ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับช่องjaaeAKS นะคะ วันนี้เราจะพามาถักเหรียญโปรยทานนะคะ มีเพื่อนๆขอมาให้ทำเหรียญโปรยทานหน่อยนะคะ ก็ลองทำออกมาคิด pattern ออกมาเป็นสับปะรดนะคะ แบบนี้จะเป็นใส่เหรียญเรียบร้อยแล้วก็ถักปิดนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่มีช่องเอาไว้ให้ใส่นะคะ นี่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบจะถักแบบไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำกันได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราจะใช้ไหมพรม4 ply นะคะ มีสีเขียวสีเหลืองนะคะ โทนสีที่จะใช้เพื่อนๆเลือกเอาตามความชอบนะคะ ส่วนเข็มวันนี้นะคะ เราจะใช้เบอร์ 3/0 หรือ 2.2 มม.นะคะ แล้วก็เบอร์ 4/0 หรือ 2.5 มม.นะคะ เบอร์ใหญ่เอาถักตัว เบอร์เล็กเอาถักใบ หรือเพื่อนๆจะใช้เบอร์เดียวถักทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ มีเหรียญสำหรับเอาไว้ใส่ด้านในนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้เหรียญอะไรนะคะ มีครีมตัดนะคะ เข็มสำหรับไหมพรมนะคะ เอาไว้เย็บงานนะคะ มันจะมี2แบบนะคะ ก็คือแบบทำให้มีที่ใส่เหรียญได้ แล้วก็แบบนี้ปิดไปเลยนะคะ ใส่เหรียญไปด้านในแล้วก็ถักปิดไปเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะถักแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาถักสีเหลืองก่อนนะคะ เริ่มคลองแบบเป็นวงกลมนะคะ ทำง่ายๆก็คือแบบนี้นะคะ ทำเป็นเลข6นะคะ ควักเข้ามา1ครั้ง ควักอีก1ครั้ง จับคลี่ออกแบบนี้ รูดดูจะต้องรูดได้นะคะ ถ้ารูดไม่ได้ต้องทำใหม่นะคะ แทงเข็มลงไปในห่วงแบบนี้ 2เส้นอยู่บนนะคะ ควักใหม่เข้ามา มี2พันหัวเข็มรวบ ทำไปทั้งหมด8ครั้ง เขาเรียกว่าถัก X ถัก X หรือคอทอ คอทอก็คือควักธรรมดา ภาษาอังกฤษก็ Single Crochet นะคะ 2 3 4 5 6 7 และ 8 นะคะ ดึงขึ้นมานิดนึง วาง มือขวาจับ อันนี้รูดให้ชิดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้ไปดูที่หลักแรกหลักที่1ก็คือหลักนี้ สอดเข็มเข้าไปผ่าน2ห่วงแบบนี้นะคะ เราจะทำช้าๆนะคะสำหรับมือใหม่จะได้ทำตามได้ง่ายนะคะ ถ้าใคร ถักเป็นแล้วก็ปรับสปีดเอาเนาะ แทงเข้าไปแบบนี้แล้วก็ถักเลื่อนห่วงหรือ เรียกสั้นๆว่าถัก C นะคะ เกี่ยวเข้ามาอย่างนี้นะคะผ่านห่วงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรารูดให้ชิดทีหลังได้นะคะ ทั้งหมดเขาจะมี8หลักนับดูให้ครบนะคะ เสร็จแล้วเราจะขึ้นโซ่นะคะ เราจะถักลายป๊อปคอร์นหรือลายเม็ดข้าวโพดนะคะโซ่3พอโซ่3แล้วทำพอ1คอหรือถัก F โดยการพันหัวเข็ม1ครั้ง ทำที่เดียวกับโซ่นะคะลงหลักเดียวกัน ทำไป4ครั้งนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ มี3พันหัวเข็มปลด2เหลือ2พันหัวเข็มรวบ ทำซ้ำ2 3 4นะคะ รวมโซ่ด้วยโซ่3หลักแรก แทนหลัก F รวมเป็น5จากนั้นเราจะทำลายเม็ดข้าวโพด ปล่อยนะคะ เอาเข็มมาใส่ตรงนี้โซ่แรก สอดไปหลักแรกข้างบนสุด เอาเข็มมาไว้ตรงนี้นะคะในห่วงแล้วก็ยกมือขึ้นมา รูดให้เลื่อนแบบนี้นะคะให้ตึง แล้วก็เอามาเกี่ยวผ่านห่วงแรก เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปถักเม็ดข้าวโพดอันที่2เราจะทำทั้งหมด8อันนะคะลายเม็ดข้าวโพดก่อนถักก็ให้ขึ้นโซ่1ก่อน ถัก F นะคะ หลักถัดไปเราจะถัก F 5ครั้งหลักแรกถัก4ครั้งเพราะว่าเขามีโซ่ก็นับเป็นรวมแล้วเป็น5นะคะ หลักที่2จะดูดีๆนะคะก็คือเขาจะโดนบีบตรงเนี้ยจะติดกัน นะคะดูดีๆ1 2 3ลงที่เดิมหมดเลยนะคะ4และ5 นะคะถอดเข็มออกมา หลักแรก คือเส้นนี้นะคะ แทงเข็มไปตรงหลักแรก เหมือนเดิมเกี่ยวเอาห่วงนี้เข้ามา ดึงให้ตึงชุบแบบนี้นะคะถ้าดึงไม่ตึงเขาจะหลุดนะ เกี่ยวเข้ามาอย่างนี้ ชุบอย่างนี้นะคะโซ่หนึ่ง ทำเม็ดข้าวโพดอันที่3ต่อนะคะตรงนี้เราก็ เลื่อนห่วงดูหน่อยนะคะอันนี้เมื่อกี้เราลงตรงนี้ ต่อไปก็ตรงนี้นะคะข้างๆกัน ถัก F 5 ครั้งทำไปทั้งหมด8นะคะ1 2 3 4 5โซ่หนึ่งนะคะ ทำไปให้ครบ8นะคะ2 4 6 8นะคะ หลักสุดท้ายให้เราถัก X นะคะ เราถักเสร็จแล้วเรายังไม่ได้ถักโซ่หนึ่งนะคะตอนจบไม่ต้องถักโซ่หนึ่ง ให้เรา ถัก X ไปที่โซ่3ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่3เนี่ยของหลักแรก ที่เราขึ้นไว้โซ่3สอดเข้าไปตรงกลางเลยนะคะ เกี่ยวเข้ามานะคะ มี2ห่วงแบบนี้แล้วก็พันหัวเข็มรวบ นะคะ เขาก็จะได้มาอยู่ตรงกลางต่อไปแถวต่อไปเราจะทำสับหว่างกันนะคะ แถวต่อมาก็ขึ้นโซ่3ทำลายเม็ดข้าวโพดลงไปในช่องว่างแต่ละช่องตรงนี้นะคะ เราจะทำในทุกๆช่องสับหว่างกันนะคะ ช่องตรงนี้นะ พอ1คอ4ครั้งนะคะหลักแรกจะทำ4นะคะ ลงในช่องว่างเนี่ยนะคะ1เม็ดนะคะแล้วก็โซ่1เหมือนเดิมนะคะหลักต่อมาก็ทำตรงนี้นะ ก็ทำ5หลักนะคะ5หลักไปจนจบเลยนะคะช่องละ5หลัก1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็โซ่1ทำไปให้ครบนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทำไปให้ถึงแถวที่3นะคะ ทำอย่างเงี้ย 1 2 ไปอีก3แถวนะคะ ทั้งหมด3แถว เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถักมาครบ3แถวนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เหรียญ10นะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่เหรียญ5นะคะ ไซส์ต่างๆใส่ได้หมดเลยนะคะ ถ้าใส่ไม่ได้หรือถักแน่นก็อาจจะเปลี่ยนเข็มให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่จะใส่แบบนี้ ให้ถักไป4แถวนะคะ 1 2 3 อันนี้เราถัก3แถวเพราะว่าเราจะทำช่องตรงนี้นะคะ ทำช่องตรงนี้ ส่วนใครจะถักปิดไปเลย ก็ถักไป4แถวนะคะ 4แถวแล้วปิดไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนท้ายตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่จะถักแบบช่องแบบนี้ให้ทำตามนะคะ เอาไว้สำหรับเวลาที่ลูกค้าเอาไปใส่ เหรียญเอาเองก็ได้นะคะ ส่วนแบบที่ปิดไปเลยเนี่ยก็คือเขาให้เราทำถักสำเร็จไปเลย ทั้งเงินด้วยนะคะ เริ่มนะคะ โซ่1นะคะ แล้วก็ถักงานลงที่เดิมครั้งหนึ่ง ถัก X นะคะ ถักโซ่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ อันนี้เราถักโซ่6นะคะ ช่องจะเล็กไปนะคะ สำหรับใส่เหรียญเล็กๆนะคะ เหรียญบาท เหรียญ2บาทอย่างเงี้ยนะคะ เหรียญ5บาทก็ใส่ได้อยู่นะคะ โซ่6แต่อันนี้เราทำสำหรับเผื่อเหรียญ10ด้วยนะคะ ท่านเพื่อนจะทำโซ่6ก็โซ่6นะคะ นี่เหรียญ5ใส่ได้อยู่นะคะ แต่เหรียญ10ใส่ไม่ได้เพราะรูเล็กนะคะ อันนี้โซ่8ทำให้ใส่เหรียญ10ได้นะคะ พอได้8โซ่แล้วนะคะ ให้เรานับแบบนี้นะคะ 1 2 3ตรงร่อง 4ตรงนูนนะคะ 5 6 7 8ตรงนูนนะคะ แล้วถัก C ลงในร่องตรงนี้นะคะ ถัก C ที่9หลักที่9นะคะ ร่องที่9โซ่3ทำลายเม็ดข้าวโพดตรงนี้เลยนะคะ ตรงช่องนี้เลย ตรงนี้นะคะ F 4ครั้งนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ ทำวนไปสับหว่างไปจนถึงตรงโซ่นะคะเดี๋ยวมาเจอกันตรงโซ่นะคะวนไปรอบเลย ค่ะตอนนี้เราถักมาถึงตรงโซ่นี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถัก ลายเม็ดข้าวโพดบนนี้3อันนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะ ตรงนี้ถักไปแล้ว5 1 2 3 4 5นะคะ ใครไม่ถักแบบนี้ก็ถักไปครบ4แถวเหมือนที่บอกนะคะ เอาเหรียญใส่ไปเลยนะ โซ่หนึ่ง ถัก F 5ครั้งลงในโซ่นี้นะคะนับไป1 2 3อันที่3นะคะ1 2 3 1ห่วงเดียวกัน5ครั้งนะคะ2 5นะคะ ทำปกตินะ แล้วโซ่หนึ่งทำ เม็ดข้าวโพดลายต่อไปก็นับไปนะคะ1 2นะคะ แทงอันที่2โซ่หนึ่งทำอันที่3นับไป1 2นะคะ ทำลายเม็ดข้าวโพดนะคะล็อก อันสุดท้ายนะคะอย่าเพิ่งโซ่หนึ่งนำไปถัก X เหมือนแถวที่ผ่านมานะคะ อย่างนี้นะคะถัก X ขั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนสีนะคะ เอาออกก่อนนะเอาสีเขียวเข้ามานะคะ เราจะเปลี่ยนเข็มเป็นเบอร์3/0นะคะ เมื่อกี้เราถักเบอร์นี้นะ จะเปลี่ยนด้านเล็กใครไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะเราอยากให้เขาละเอียดขึ้นมา เราเปลี่ยนมาเป็นด้าน นี้นะคะ เกี่ยวไหมสีเขียวเข้ามานะคะ เหลือปลายไว้นิดนึงไว้ซ่อนนะ ไว้มัดนะคะ เกี่ยวเข้ามาผ่านสองห่วงนี้เลยนะคะ เราจะถัก 2xa นะคะ ไปโดยรอบนะคะ ถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ถัก x ลงที่เดิมครั้งหนึ่งนะคะ 1x นะคะ x ที่2ไปถักตรงช่องถัดมาตรงสับหว่างนะคะ พอ 2x และต่อไปถักลดห่วงนะคะ ก็คือเอาห่วงนี้กับห่วงนี้รวบเป็นห่วงเดียวกันเหลือ1หลักนะคะ ทำแบบนี้นะคะควักขึ้นมา มี2หลักอย่าเพิ่งรวบ ไปควักหลักนี้นะคะแทงลงไปตรงช่อง เกี่ยวไหมเข้ามามี3ห่วง แล้วก็รวบ นะคะ 2xa ทำไปอีกชุดหนึ่งนะคะเหมือนเดิม x 1x นะคะ x ที่2ต่อไปทำ a นะคะ หลักนี้เกี่ยวเข้ามา รอไว้ก่อน เกี่ยวหลักสุดท้ายช่องนี้นะคะ แทงขึ้นไปแบบนี้นะคะเกี่ยวเข้ามาถัก A มี3ห่วง รวบหมดนะคะ พอรวบแล้ว หลักเขาหมดแล้วนะคะ เราก็ไปถัก C หรือเลื่อนห่วงที่หลักแรกตรงนี้นะคะ แทงเข็มเข้าไปผ่าน2ห่วงแบบนี้ เกี่ยวเข้ามา ผ่านในเข็มนี้เลย โอเคต่อไปเราจะถักใบแล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังนะเอาเข็มตรงนี้นะคะเก็บซ่อน2เส้นไปด้านในให้เรียบร้อยนะคะต่อมาเราจะถักใบ6แฉกกันนะคะ เหมือนกับตัวนี้นะคะ จะมีโซ่8แล้วก็อันสั้นโซ่6นะคะสลับกัน8 6 8 6 8 6นะคะ อันนี้เมื่อกี้เนี่ยเราถัก 2xa ไปอ่ะเขาจะได้6หลักนะคะ 2xa รวมกันก็เป็น1นะคะก็เป็นรวมกับ2ก็เป็น3นะคะ ทำ2รอบก็เป็น6นะคะ อันแรกเลยนะคะถักโซ่6 1 2 3 4 5 6เราจะถักย้อนกลับลงมาข้างล่างนะคะ ถือลักษณะนี้นะคะ นับไปหลักที่2 1 2ถัก C หรือเลื่อนห่วง นะลงในหลักที่2 1 2เกี่ยวเข้ามาผ่านห่วงเลยนะคะ ต่อไปถัก X ไป4ครั้งนะคะ ที่เหลือนะคะ มี2รวบ หลักถัดมา เกี่ยวเข้ามามี2รวบนะคะ 3สุดท้ายนะคะ เขาจะอยู่ติดกับตรงนี้นะ ดูดีๆนะคะ สังเกตเอานิดนึงนะ พอเสร็จแล้ว ได้ใบแบบนี้แล้ว ให้เรามองมาที่หลักถัดมา เมื่อกี้เราถักตรงนี้นะ ตรงปมๆเนี่ยนะคะ เมื่อกี้เราถักตรงนี้ ต่อมาก็คือตรงนี้ ให้เราถักตรงนี้ ถัก X แทงเข็มขึ้นมาตรงกลางรูเนี่ยนะคะ เกี่ยวเข้ามา มี2ห่วงแบบนี้แล้วรวบ เราจะเริ่มถักแฉกที่2กัน ตรงจุดนี้นะคะ โซ่8สลับกับโซ่6นะคะ 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ก็เหมือนเดิม ถักกลับนะคะ ถัก C ที่หลักที่2ก่อน 1 2 ที่เหลือถัก X หมดเลยนะคะ 1x 2x 3 4 5 6นะคะ x 6ครั้งนะ เหมือนเดิม นำไปลอกกับหลักถัดมานะคะ เมื่อกี้เราถักหลักนี้ หลักต่อมาก็คือหลักนี้ แทงขึ้นไปตรงกลางรู รูสับปะรดนะคะ ควักเข้ามาถัก x โซ่6นะคะ ทำสลับกับโซ่8ไปให้ครบ6เส้นนะคะ สั้นกับยาวจะสลับกันนะคะ เจอกันตอนท้ายนะคะ อันนี้เส้นที่6นะคะ อันสุดท้าย8หลักนะคะ โซ่8ตรงเนี้ย เส้นที่6ถัก C นะคะ ลงร่วมกับตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เราถักตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ ถัก C ร่วมกับตรงนี้เลยนะคะ ตัดไหมเหลือไว้ซ่อนปลายนิดหน่อยนะคะ หรือว่าใครจะตัดไว้ยาวเพื่อเอาไว้ดามใบก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ อันดึงเข็มออกมาก่อนนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ ก็ไม่ต้องดามนะคะ ชอบบานๆแบบนี้ ถ้าใครชอบใบตรงๆแบบนี้นะ สูงๆหน่อย นะ มันจะต่างกันเห็นไหมคะ จะบานกับสูง ก็เอาไหมที่เหลือเนี่ยไปเย็บดามด้านหลังนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราควักเข้ามาทีหนึ่งก่อนนะคะ สอดเข็มลงไปตรงกลาง เอาไหมเกี่ยวเข้าออกมาทีหนึ่งนะคะ ทำให้ปมเขาล็อกลงไปนะคะ อันนี้รูดให้สุดนะคะ อันนี้เราดึงออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ปกติเขาจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้นะคะเหมือนเดิมใช้เข็มซ่อนไปข้างในให้เรียบร้อยนะคะ เรามาเก็บส่วนนี้กันนะคะ ตรงนี้เขายังเป็นรูอยู่เห็นไหมคะ เราก็อาจจะ ใครจะปล่อยไว้ก็ได้นะคะ เย็บซ่อนเข้าไปกลับไปกลับมาฝั่งตรงข้าม ปิดเขาสักนิดนึงนะคะ 4-5 รอบนะคะ รูจะปิดแล้วนะคะ ต่อไปถ้าใครจะดามใบก็ดามนะคะ เดี๋ยวเราล็อกไหมไปทีหนึ่งก่อน ล็อกเข้าไปทีหนึ่ง โดยการใช้เข็ม ซ่อนปลายไหมเนี่ย ซ่อนไหมที่เหลือเนี่ยค่ะ ซ่อนไปข้างในเนี่ย ซ่อนไปให้สุดปลายเลยนะคะ ใครไม่ทำก็ได้นะคะ ซ่อนไปให้สุดปลายนะคะ แล้วก็อาจจะซ่อนลงมาอีกก็ได้นะคะ ถ้ากลัวเสียเวลาก็ ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ เพราะว่างาน ทำเหรียญโปรยทานเนี่ยก็คงจะใช้จำนวนนะคะ แล้วแต่ชอบนะ แต่ถ้าใช้ปลายเข็มปลายแหลมอาจจะทำได้เร็วกว่านี้นะคะ ตอนซ่อน เขาก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำใบต่อมานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ครบนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะดัดแปลงเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ ไซส์ที่ได้นะคะ 4 เซนนะคะ แล้วแต่น้ำหนักมือและเข็มที่ใช้ด้วยนะคะ เวลาใส่เหรียญนะคะ ตัวนี้ช่องเล็ก ก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ เอาออกได้นะคะ เปลี่ยนไซส์ได้ เหรียญ5ก็ได้นะคะ อันนี้ ก็จะได้แบนๆก็สวยดีนะคะแบนๆอันเมื่อกี้นี้ทำ8โซ่นะคะ ก็ใส่เหรียญ10แบบนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้เราใส่ไปแล้วนะคะ ก็เย็บปิดไปเลย จะไม่มีช่องนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้งานนะคะ แต่เราบอกไว้ก่อนนะคะ เราไม่เคยทำขายนะคะสำหรับเหรียญโปรยทานนะ เพื่อนๆก็ลองไปดูราคาตาม Google หรือว่าตามที่เขาขายทั่วไปได้นะคะ คิดให้คุ้มค่าเหนื่อยค่าฝีมือของเรานะคะ ไม่ถูกและแพงไม่ขาดทุนนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนด้วยนะคะ ว่า สั่งทำเท่าไหร่อะไร เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ เรื่องราคานะ เราไม่เคยทำขายนะคะของ สำหรับเหรียญโปรยทานนะคะ แล้วก็นะคะ สามารถดัดแปลงเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องยัดใยก็ได้นะคะ เพราะเขากลมๆอยู่แล้วนะคะ ทำห่วงตรงเนี้ย แล้วก็ เอาพวงกุญแจใส่ หรือว่าจะใส่ด้านนี้แล้วแต่เรานะคะ ได้หมดเลยนะคะ ไปแขวนกระเป๋าก็น่ารักดีนะคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถโพสต์ถามได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ด้วยการช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการคิด pattern ใหม่ๆ คิดงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ